สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ นี่เราก็จะมาทำเมนูนะคะ ต้มปลา ทำเมนูนะคะ ป้าไทยบ้านไม่อยู่ไปกับลุงนะคะ แอดเสือก็ไม่อยู่ ไปกับลุง ย่าอยู่คนเดียวนะคะ ครัวไทยทุ่ง ใส่เกลือนะคะ ต้มคนไทยจะใส่แบบนี้ เกลือ ใส่เกลือลงไปก็จะมี ตะไคร้ใบตะไคร้ใบมะกรูด นี่เราอีก ตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูด แล้วก็มีปลานะคะ ปลา ปลาสามตอน ปลาสามตอน ช่วงรอปลาให้สุกนะคะ เราก็จะฝาปิดหม้อปิดไว้ หม้อใหญ่มาก ปิดไว้แล้ว เราก็เข้าสวนลุงช่าง ผักนี้ก็ไม่ออกแล้วนะคะ ผักแมงลัก พริกนะคะ พริกตรงนี้ดู เอฟ ซี ซ่อน พริกซ่อนรูปไว้ ซ่อนไว้นะคะ มันไม่ค่อยมีเนาะ ต้นงวงช้าง งวงช้าง หาด้านล่างก็ไม่มี ยากขึ้นมาหาด้านบน ดำนาแล้วมันไม่ค่อยมี งวงช้างเนี่ย โอ้ ดูน้ำเต็มนาเลยพี่น้อง เราก็ปล่อยน้ำออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ให้น้ำมันขังไว้ กลัว ปูมันกัดข้าว แต่ปีนี้ไม่มีปู ไม่มีปู ปูไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มี เดินหาหญ้างวงช้าง ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมี แถวนี้ก็ไม่มี น้ำ อันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นตาได้ก็บ่ได้แถวนี้ อืม ไม่มี ปลา ปลา ปลาขึ้นมานะ เอฟซี ปลา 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 ปลาวิ่งเล่น โอ้ ปลาขึ้นมาแล้วนี่ โอ้ ปลา ปลาลอยลอยลอย ปลาขึ้นมาแล้ว ไม่มี ไม่มีเลย อยากซาแท้ อยากงวงช้างมันอยู่ไส อืมข้างหน้า รู้ได้ที่แล้ว พี่น้อง อืม ได้ที่แล้ว ย่าก็จะใส่ ผักแมงลักลงไป ผักแมงลัก ผักอีตู มา กินข้าวด้วยกันค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็กินแบบของตามใจปากไม่ได้ค่ะ ก็เลยกินแบบ ง่ายๆนะคะ ข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้า ข้าวเหนียวก็กินไม่ได้มันแข็ง ค่ะย่าก็เลยหุงข้าวเจ้า แล้วก็มีเมนูต้มปลานะคะ ต้มปลา วันนี้มันพุธแล้วพฤหัสศุกร์ศุกร์ก็แอนก็มาแล้ว แต่น้องแอนก็จะมาอยู่ มาแล้วนะคะ มีน้อยก็กลับมะนาว ค่ะช่วงนี้ก็เหงาหน่อยเนาะไม่มีเพื่อนกินข้าว เมื่อวานก็จะมีป้าดาป้าไทยบ้านนะคะ เสือพาไปแอนแฟมิลี่นะคะ แต่ วันนี้นะคะเขาก็ไป ไปกับลุงนะคะ ป้าไทยบ้านแอนเสือ เหลือแต่ป้าดาป้าดาก็ไลฟ์อยู่ที่บ้าน ค่ะก็เลย ย่าก็เลยอยู่คนเดียว มา กินข้าวด้วยกันค่ะ อีกเมนูหนึ่ง ผักลวกผักหนาม ผักหนามบ้านเฮา ค่ะลวกเพิ่งสุกเมื่อกี้ มากินข้าวน้ำเดียวมามีน้อง มากินข้าวน้ำเดียว กินปลาโฮมถ้วย ค่ะกินกล้วยโฮมบีแล้วพี่น้องเด้อ เรื่องผักตะเปะ ผักที่เขาเกิดมันเกิดอยู่ในลำห้วย กินกับต้มปลา ตอนนี้งดทุกอย่างนะของหมักของดองของแข็ง กินปลาแล้วก็กินผัก พริกก็งด งดหมดเลย มา คลิปนี้ก็ฝากอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ อย่างน้อยอยู่กับย่า ห้านาทีขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ